บ้านโคกหมู่ที่สี่ตำบลห้วยราชอำเภอราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามาดู สถานที่ในส่วนของการประกอบพิธีบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณ และพญาปุริศาสตร์นะครับ ที่วัดดอนศิลาราม อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งทางหลวงพ่อสมพร นะครับท่านได้ทำการจัดสร้างและจะประกอบพิธีบวงสรวง เบิกเนตรในวันพรุ่งนี้ในเวลา เก้านาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ซึ่งกำลังตระเตรียมนะครับตระเตรียม นะพรุ่งนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองว่าจะเป็นท่านนายอำเภอไม่ว่าจะเป็น ท่านสสเขตห้าของเรานะครับก็จะมานะครับตอนนี้พระคุณเจ้าทางทางคณะช่างกำลังเตรียม นะครับ นะนี่คือโต๊ะบวงสรวง นะครับกำลังตระเตรียมพรุ่งนี้ในเวลา เก้านาฬิกานะครับก็จะได้เริ่ม ในส่วนของการประกอบพิธีบวงสรวง องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณและก็พญาปุริศาสตร์นะครับ เพราะนั้นก็พี่น้องเราเรียนเชิญนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่เก้า เดือนเมษายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่วัดดอนศิลาราม นะตำบลห้วยราชอำเภอราชจังหวัดบุรีรัมย์ตรงข้ามสนามว่าว นะครับทางทิศใต้สนามว่าวหรือว่าทางทิศใต้ทางเข้า ประตูมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ในงานนี้ก็เป็นงานบุญเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาด้วยนะครับแล้วก็มีสอยดาวนะครับ นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านที่ดูคลิปอยู่ก็เรียนเชิญนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับในเวลา เก้านาฬิกาประกอบพิธีบวงสรวง สิบสองนาฬิกาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาเพื่อสมทบทุนในการสร้างองค์พระประธาน พุทธรูปปางประธานพรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสูง เก้าสิบเก้า นิ้ว นะครับนี่ก็คือองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นพญาปุริศาสตร์นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นพญาปุริศาสตร์เช่นเดียวกัน องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณต้องบูชาด้วยดอกไม้สีแดงนะ นะซึ่งทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้ในเวลา เก้านาฬิกานะครับ ของวันที่ เก้า เดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ ร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับในวันพรุ่งนี้ ครับทางคณะช่างกำลังตระเตรียมนะครับ นะครับนี่คือพญาปุริศาสตร์นะท้าวเวสสุวรรณ และก็พญาปุริศาสตร์นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับผม
จันนอนอยู่เลย